สวัสดีจ้าทุกท่าน ไปไปไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วนะจ๊ะ เราก็จะไปเก็บสตรอเบอรี่ทุกคน เพราะว่าเด็กๆจะมาลุยแล้วจ้าทุกคน เราไม่ทันแล้วเราก็เลยเข้ามาก่อน เก็บเก็บสตรอเบอรี่ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเขาเก็บกันค่ะทุกคน เนาะให้เด็กๆเขาเก็บกันแล้วเดี๋ยว <laughs> จะให้ดูนี่ค่ะทุกคนมาแล้วพอดีพอพอดีกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปลุยกันค่ะ นี่ค่ะอู้นี่ดีดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ เก็บกันเลยไม่รอช้าจ้ะ นี่ค่ะ โอ้โห สดสดๆ ใหม่ ๆ เลยจ้า เข้าร่อง
Wow! Jordgubbar.
Jordgubbar ja. Jordgubbar มีเด็กๆนู่น โอ้นู่น ไปนู่นแล้ว นู่น <laughs> Plocka jordgubbar เด็กๆมาเก็บ jordgubbar ทุกคนค่ะ
ยี่นี้ก็ใส่กล่องเอ็ดเอาขึ้นไปถึงคุณละ
เก็บใส่กล่องค่ะ กล่องอยู่ทางนี้ค่ะ กี่กล่องดีคะ
พี่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บอันนี้อันนี้จ้ะอันนี้เอาเอาไปเรียบเธอเองนะไปเรียบเธอเอง
กี่กล่อง กล่องจ้า โอ้โอ้ titta vill du smaka? Vill du smaka? โอ้ย
เอากระนิ่นไปไว้ เอาออกอันนี้ห้อนนี่ห้อน
อืม
นี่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 ดิ
เก็บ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 โอ้โห นี่ค่ะ เด็กๆก็มีความสุขมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน ทางอื่นยังไม่มีนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้มีไหมทางอื่นเนาะ แต่ตรงเนี้ย
ยังยังไม่มี
ตรงนี้สุกแล้วค่ะทุกคน ดู
ที่บ้านหนู
คุณหนูมาจากไหนคะ
พี่คุยกับหนูเหรอหรือว่าพี่ไลฟ์อยู่
ใช่ค่ะ โอ้ยสีสัน
เอาเอาไปร้อน
ใช่ค่ะ คุยกับหนูค่ะหนูมาจากไหนกันคะ
ก็หนูมาจากทอร์ตันค่ะ
ทรอนแฮตตันโอ้ทางทรอนแฮตตันนั้นก็ยังไม่มี เพราะว่า
ยังยังยัง
ใช่ไหม
ยัง
ก็เลยต้องผ่านโหนี่ผ่านบ้านเจ้มาเลยนะเนี่ยน้องอะ่ะ
พี่อยู่ไหน
เออพี่อยู่สุรบรูนค่ะ
อ๋อไม่อ๋อขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดด้วยกันไหมหนูเนาะ ชวนไปเก็บเห็ดด้วยทุกคนหูใหญ่มากมโหฬารเราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ ขายถูกด้วยนะว้าโลละเจ็ดสิบทำไมขายถูกจัง โอ้เจ๊ช็อกนะคะทุกคนเนี่ยดูเขามาขึ้นตรงเนี้ย ดูผล ผลดกมากเลย
โอ้ยกะกี่ผู้หนึ่งบีผู้หนึ่งอันนี้เนาะ
ผลดก <laughs>
Mamma, det har det
บ่ท่านได้เก็บตีเก็บตัว ใส่ล่ะ
Så, kan hålla den här Martin.
อู้
เอาไปวิลเลียมไปเก็บไป
เก็บแล้วก็เอาไปกินกับไอศครีม โอ้ อร่อยทุกคนจากสวนเลยจ้ะ สดสดจากสวนเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ
เอา
เก็บ
เอา
Plocka.
ยังมา
I.
อันนี้อ่ะ
Gillar du? Gillar du jordgubbar?
Ja.
โอ้อมมะ
จะได้อ้ายสองอันนี่เลย
Nej, ja, jag försöker.
เก็บมา อืม
Jag försöker faktiskt plocka här, mamma.
ให้อ้ายเก็บ
อ้ายเก็บ
ให้อ้ายเก็บให้น้องแน่อ้าย
น้องน้องนี่จะเก็บได้ปะ
<laughs>
อยากได้เงินมาสั่งเอาน้ำวิลเลียมถ้าเก็บได้จะปากเจ้าของ
Ja.
อุ้ย
Det är du och jag mot mamma och William.
นี่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Gott. Det är gott.
ทอดมเลิศนะ
Ta de röda.
เออ
Ta de röda.
อืม
อืม
มา
Mamma!
อืมอืมอืม
Mamma! Jag och Martin, vi kör, vi, vi ska köra en tävling.
อืมอืม อืมเออ อ่ะอืม
Jag och Martin mot du och William.
ลูกนี้เป็นอะไรที่
<laughs> น้องๆมาเก็บด้วยมีความสุขทุกคน
จ้า
เก็บ เก็บ
Är det okej?
จ้า
เก็บเก็บจ้า
เอ อ
Okej, Martin, skynda då!
โอ้ยเนาะ
<laughs> ลูกชาย ไม่เหงานะเนี่ยแบบเนี้ย
อู้น้อง
ไม่เหงาเลยใช่ไหม
ไอ้นี่ดิไอ้
<coughs> นี่น้องก็มาจากจากทรอนแฮตตันเลยนะ มาเก็บ
Tävling!
<laughs>
นกแก้วนกกระตั้ง
หน้าร้อนอย่าลืมมานะคะ หน้าร้อนแบบเต็มที่อะ ตอนผักโตเยอะๆอะมีผักเยอะแยะนะ
เอียดิอุ้ย
<laughs>
Kom då!
น้องมีลูกมาด้วยเออ ลูกก็จะวิ่งเล่นเนาะ
จะไปเหยียบของเขาหนู
นี่ค่ะทุกคน โอ้ยมาแล้วนี่มีสาว ติ๊กต็อก มาด้วยนะเนี่ย ติดตามนะจ๊ะ ชื่ออหยังก็ไม่รู้
เต็มเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจอยค่ะ
ชื่อจอย เอาจอยกับจอยมาเจอกัน
เต็มเลย มาเก็บสตรอเบอรี่
มาเก็บสตรอเบอรี่
อร่อย
โอ้โห ดูค่ะ โอ้ดูกอนี้ กอนี้เยอะเลยนี่ เยอะเลยจ้ะ นี่ เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ โอ้ยดู สดมาก ใส่กล่องเข้าไปค่ะ เก็บเมื่อกี้ลูกค้ามาซื้อเยอะเลยค่ะ หมดไปแล้ว วิ่งเข้าสวนเก็บใหม่ค่ะทุกคน มาวิ่งเข้าสวนเก็บใหม่อีกรอบจ้า นี่ นี่นะคะ โอ้ย ต้องอดทนนะคะ เข้ามาเก็บสตรอเบอรี่สวนน้องปาล์มนี่ เพราะว่าสวนน้องปาล์มนี่เขาอยู่ในอยู่ในเต็นท์แบบนี้นะคะ ทุกคน อยู่ในเต็นท์แบบนี้จะค่อนข้างร้อนนะคะ ก็ต้องมากับความอดและทนค่ะ เพื่อมาเก็บเอง แต่ถ้าแต่ถ้าใครเก็บไม่ไหวก็ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องก็มีเก็บเก็บไว้ให้นะคะ ลูกค้ามาอีกแล้วทุกคนไปซื้อ ซื้อมันฝรั่ง ซื้อมันฝรั่งค่ะ โอ้มีทุกอย่างนะคะ ทุกคนมีให้เลือกได้
มีทั้งฝรั่งทั้งไทยลง
ทั้ง ทั้งทางยุโรป ทั้งคนไทยนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้อันนี้น่ากินมาก นี่ค่ะ ทุกคน สุดไปเลยจ้า สุดไปเลยจ้า นี่ค่ะ นู่น ลูกค้าอยู่ทางนู้นค่ะ อันนี้ก็คืออ่าเป็นผักชีนะคะ ผักชีปลูกเอาไว้อ่าเป็นพันธุ์นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะได้ดอกออกแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์เก็บไว้เป็นต้นทุนต่อไปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะมีแบบไร่สตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวน้องก็จะคงจะขยายได้อีกเยอะค่ะ น้องคาดว่าจะได้โรงสตรอเบอรี่ประมาณสี่โรงนะคะ ทุกคน ที่อื่นยังไม่ยังไม่ยังไม่สุกนะคะ ทุกคน แต่ที่นี่สุกแล้วก็ลูกค้าก็จะมีแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ช่วงเย็นๆ แต่ในโรงเนี่ยจะร้อนมากนิดนึงนะ ต้องเอาความอดทนมาด้วย นู่นค่ะ กล่องที่เจ๊เก็บไว้ <laughs> นู่น นู่นค่ะ แล้วก็คือโทรศัพท์มันร้อนนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเจ๊ก็ต้องจบขอตัวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปอุ้ยมีนกเข้ามาด้วยทุกคน นกก็จะแย่งจิกนะคะอ่ะค่ะ ไปค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกคนเลยค่ะ สวัสดีนะจ๊ะอืมประปรายนะจ๊ะ โอ้ อันนี้มีนกมากินละ นกมากิน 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 อันนี้ยังไม่สุกเราก็จะคัดนะคะ คัดการแบบอ่าเก็บไปนะคะ อันที่ยังไม่สุกก็จะเก็บเอาไว้ เอาไว้ให้มันสุกนิดนึงก็จะหวานได้อีกนะคะ นู่น นู่นค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเจ๊เข้าไปเก็บข้างในค่ะ